กระสือแม่ย่า ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีบ้านเรือนไทยสวยงาม ตั้งตระหง่าโดดเด่นอยู่ที่ทางท้ายของหมู่บ้าน ในบ้านก็ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ รวมแล้ว3ชีวิตด้วยกัน ก็คือนายพราน นางมุก และเมฆ สามพ่อแม่ลูกอาศัยอยู่อย่างมีความสุขเรื่อยมา และข้างๆบ้านในพื้นที่เขตรั้วเดียวกันนั้น ก็ยังมีบ้านเรือนไทยขนาดเล็ก ตั้งตระหง่าอยู่ใกล้ๆกัน โดยมีคุณยายแก่ๆอาศัยอยู่ ซึ่งยายคนนี้เป็นแม่ของนายพรานนั่นเอง และในขณะที่สามพ่อแม่ลูกกำลังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ จู่ๆ เมฆลูกชายวัย8 ขวบของพวกเขาก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนผมเห็นคุณยายถอดหัวออกไปไหนไม่รู้ คำพูดของลูกชายทำเอาแตนกับลุงสองสามีภรรยาต้องสำลักน้ำแกงออกมาด้วยความตกใจ ลูกว่าไงนะ คุณยายจะถอดหัวออกมาได้ยังไง เดี๋ยวคุณยายแกผ่านมาได้ยินจะโดนด่าเอา ลงเอ่ยตักเตือนลูกชาย แต่แตนกลับมีสีหน้าที่วิตกกังวล แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา หลังจากกินข้าว ลุงก็ได้เดินไปหาแม่ที่อยู่บ้านหลังเล็ก ส่วนแตนก็ได้ชวนลูกชายให้ไปที่นาเป็นเพื่อน แตนบอกว่าจะพาไปเก็บผักที่สวนเอามาไว้ทำกิน พอสองแม่ลูกไปถึงนา แตนก็เอ่ยถามเรื่องที่ลูกชายเล่าเมื่อเช้า ว่าที่จริงแล้วมันเป็นอย่างไร เพราะแตนก็สังเกตเห็นความแปลกจากตัวของแม่ย่าอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ว่าไงเมฆ ลูกเห็นคุณย่าถอดหัวได้จริงๆหรอ ใช่ครับแม่ เมื่อคืนผมนอนไม่หลับจึงเปิดหน้าต่างออก พอเปิดออกได้แค่ครึ่งเดียว ผมก็เห็นคุณย่าที่มีแต่หัวกำลังลอยไปทางหลังบ้าน หน้าตาคุณย่าน่ากลัวมากเลยครับแม่ พอได้ยินแบบนั้น แตนก็หวนนึกถึงตอนที่แม่ย่ายกขันน้ำ พยายามให้ตัวเธอดื่มน้ำในขัน แตนก็พยายามบ่ายเบี่ยงเพราะรู้สึกแปลกๆ มาวันนี้แตนรู้คำตอบแล้วว่า แม่ย่านั้นเป็นผีกระสือ และก็กำลังอยู่ในช่วงหาทายาทสืบต่อรุ่นต่อไปอยู่อย่างแน่นอน เมฆ ถ้าแม่บอกอะไรกับเมฆไป ให้เมฆเก็บมันเป็นความลับ ห้ามบอกใครเด็ดขาด แม้กระทั่งพ่อ เมฆได้ยินแม่พูดแบบนั้นก็เกิดสงสัย มีอะไรหรอครับ เมฆเอ่ยถาม แม่ย่าท่านเป็นผีกระสือ พอแตนบอกกับลูกชาย เมฆก็ถึงกับดวงตาโต แล้วคุณย่าจะกินพวกเราด้วยไหมครับแม่แตน แตนทำหน้าครุ่นคิดก่อนจะตอบว่า ไม่แน่หรอก ถ้าพวกเราไปทำให้ท่านโกรธ เอาแบบนี้ คืนนี้แม่จะพิสูจน์ให้มั่นใจก่อน ว่าคุณย่าเป็นผีกระสือจริงๆ แล้วหลังจากคืนนี้พวกเราค่อยคิดว่าจะยังไงต่อ พอสองแม่ลูกวางแผนกันแล้วก็เก็บผักกลับไปบ้าน ตกช่วงเย็น แตนก็ทำอาหารไปให้แม่ย่าเหมือนอย่างทุกวัน และทุกครั้งที่แม่ย่าได้เห็นลูกสะใภ้แกก็จะหาขันน้ำมายื่นให้แตนดื่ม แต่แตนก็ปฏิเสธเหมือนอย่างทุกวัน แม่ย่าแกก็มีท่าทีโกรธอยู่ไม่น้อยที่แตนไม่ยอมรับขันน้ำที่แกหามาให้ดื่ม นี่เอ็งรังเกียจแม่แก่ๆอย่างข้าหรือ แตนกำลังจะโต้กลับไปแต่ลงเดินมาพอดี มีอะไรครับคุณแม่ ลงเอ่ยถามเพราะเห็นแม่ของตัวเองกำลังโกรธ ก็เมียของเอ็งน่ะสิ รังเกียจแม่แก่ๆอย่างข้า แค่ให้ดื่มน้ำในขันของข้าก็ทำเป็นรังเกียจ แม่อุตส่าห์หวังดี กลัวว่าสะใภ้จะเหนื่อยเท่านั้นเอง เมื่อลงได้ยินอย่างนั้นก็หันมาว่าเมีย และพยายามส่งขันน้ำให้แตนดื่ม เพื่อหวังรักษาน้ำใจของแม่ตัวเอง ไม่ ฉันไม่ดื่ม พี่หิวพี่ก็ดื่มเองซะสิ แตนพูดจบก็เดินกลับขึ้นบ้านใหญ่ไป โดยที่ไม่ได้หันกลับมามองคนข้างหลังเลยด้วยซ้ำ จนลงทำหน้าเหวอ เพราะไม่เคยเห็นแตนเป็นแบบนี้มาก่อนเลย งั้นเดี๋ยวผมดื่มเองครับ ผมกำลังกระหายน้ำอยู่พอดี ลุงกำลังจะยกขันน้ำขึ้นดื่ม แม่ของลุงก็มีสีหน้าตกใจมากๆ ก่อนจะใช้มือปัดขันน้ำในมือลูกชายทิ้งเสีย อย่าดื่มมัน ไม่จำเป็น แกก็อย่ามาหาข้าบ่อยๆ เดี๋ยวจะติดโรคประหลาดเอา คำพูดของแม่เมื่อสักครู่ทำเอาลุงถึงกับผงะไป โรคประหลาด ตกลงแม่ป่วยเป็นอะไรกันแน่ ไหนแค่บอกว่าแค่โรคคนแก่เท่านั้น ลุงคิดอยู่ในใจก่อนจะเดินตามหลังเมียออกไป นางแตน สักวันเอ็งต้องสืบทายาทให้ข้า แม่ย่าบ่นพึมพำด้วยความโกรธ สายตาอาฆาตแค้น เวลา 2 ทุ่มบนบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ พี่ลงคืนนี้ฉันจะไปนอนห้องลูกนะ จะไปเฝ้ามันหน่อย เห็นบ่นว่าเป็นไข้ตั้งแต่เช้าแล้ว แตนโกหกสามีเพื่อทำตามแผน อ้าว แล้วลูกเป็นอะไรมากไหม ลงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ฉันก็ไม่รู้กำลังจะไปดูนี่ไง แตนตอบพลางเดินออกจากห้องไป ลงหันไปมองเห็นแต่หลังไวๆ แล้วเขาก็นอนต่อ พอแตนเข้ามาในห้องของลูกชาย ทั้งสองก็พากันเปิดประตูหน้าต่างออก และพากันนั่งมองไปที่ห้องนอนของคุณย่าอย่างเงียบๆในเงามืด ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำเอาสองแม่ลูกหนาวจนสะบั้น จู่ๆเมฆก็ถามแม่เบาๆว่า แม่ ถ้าพวกเรารู้ความจริงว่าคุณย่าเป็นกระสือ ต่อจากนี้พวกเราจะทำยังไงต่อ แล้วแม่จะบอกกับพ่อเขาว่ายังไง คำถามนี้ทำเอาแตนนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วก็กระซิบตอบเบาๆว่า พวกเราก็คงต้องหาวิธีป้องกันตัวเอง ไม่งั้นก็คงต้องปราบกระสือ คำตอบที่ได้ยินทำเอาเมฆถึงกับตาโต แต่สองคนไม่รู้เลยว่าทุกคำพูดของพวกเขาถึงจะแผ่วเบาสักเพียงใด ก็หนีไม่พ้นลอยไปเข้าหูของผู้ที่ถูกเอ่ยถึงอยู่ดี แม่ย่าหันขวับมามองทางหน้าต่างห้องหลานชาย ฮึ มึงคิดจะปราบกูงั้นหรือ สิ้นประโยคอาฆาต หัวของคุณย่าก็หลุดลอยขึ้นบนอากาศ ดวงไฟสีเขียวลอยวูบวาบวูบวาบส่องสว่างออกมา ทำเอาสองแม่ลูกดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นตุบตับ มาแม่ เมฆเรียกแม่เบาๆ พลางถอยกูหลบเข้าด้านข้างหน้าต่าง แตนรีบบอกลูกชายให้เงียบ เมฆกำลังเอื้อมมือออกไปจะปิดหน้าต่าง แต่แตนบอกว่าอย่าพึ่ง เพราะจะรอดูว่าแม่ย่าเป็นกระสือจริงๆ เพราะแตนคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ปกติกระสือแม่ย่าจะลอยไปหลังบ้าน ไม่ได้ตรงมาทางนี้ แต่แล้วทุกอย่างมันก็ไม่ใช่อย่างที่คิด เพราะกระสือแม่ย่ามันลอยพุ่งมาทางนี้อย่างไว แตนกับลูกชายหลบแทบไม่ทัน กระสือแม่ย่ามันลอยเข้ามาในหน้าต่าง มันค่อยๆมองหาสองแม่ลูกท่ามกลางความมืดนั่น ทั้งแตนและเมฆที่กำลังนั่งย่อตัวอยู่มุมห้อง โดยมีแค่เสื้อตัวหนึ่งที่แขวนเอาไว้ปิดบังร่างกายของพวกเขาอยู่ กระสือแม่ย่ามันค่อยๆลอยเข้ามาจนถึงเตียงนอน แล้วค่อยๆจ้องมองหา แสงไฟวาบขึ้น สะท้อนให้เห็นใบหน้าเหี่ยวย่น ดวงตาขาวโพลน ทำเอาสองแม่ลูกผวากอดกันแน่น เสื้อที่ถูกแขวนไหวติงยุกยิกยุกยิก ทำเอากระสือแม่ย่าจับสังเกตเห็น และมันก็กำลังลอยเข้าไปใกล้ๆอย่างช้าๆ ปลายลิ้นยาวตวัดไปมา น้ำลายหยดติ๋งๆเป็นทางยาว จู่ๆมีหนูขาวตัวหนึ่งวิ่งผ่านหน้ากระสือแม่ย่า กระสือมันตวัดลิ้นยาวลากเอาร่างของหนูขาวขึ้นมากัดกิน เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ สองแม่ลูกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆหลงก็เปิดประตูห้องเข้ามา แล้วยื่นมือเปิดสวิตช์ไฟในทันที แตนกับเมฆหันไปมองเห็นลงกำลังยืนตะลึงตาค้าง ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือสภาพของแม่เขาที่มีแต่หัวกับพวงไส้กำลังกัดกินหนูตัวโตเขียวกรอบแกรบอยู่ในปาก แม่ เมื่อกระสือคุณย่าได้ยินเสียงเรียกที่คุ้นเคยก็หันขวับมามอง ทันทีที่เห็นว่าลูกชายยืนอยู่ตรงหน้า กระสือคุณย่าก็อ้าปากค้าง ปล่อยเศษซากหนูร่วงหล่นลงบนพื้น และเมื่อลงทำท่าจะเดินเข้ามาหา กระสือคุณย่าก็รีบลอยพุ่งออกจากห้องไป ลงรีบวิ่งมาดูตรงหน้าต่าง เห็นว่ากระสือลอยพุ่งเข้าไปในห้องนอนของแม่ตัวเอง จึงรีบวิ่งตามลงไป เมื่อแตนและเมฆเห็นว่าปลอดภัยแล้ว ก็พากันออกมาดูเหตุการณ์ที่หน้าต่าง และเมื่อลงวิ่งเข้าไปในบ้านเรือนไทยหลังเล็ก ก็เข้าไปในห้องไม่ได้ ลงจึงวิ่งอ้อมลงมาทางหน้าต่างที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ และทันที่จะมองเห็นการต่อหัวกับร่างกายของผู้เป็นแม่ ทันทีที่คุณย่าต่อหัวเข้าแล้ว ท่านก็ลืมตาขึ้นหันมามองลูกชายที่กำลังป่ายปีนเข้าไปในห้อง ลง อย่าเข้ามา คุณย่าห้ามลูกชายไม่ให้เข้าใกล้ แม่ แม่เป็นแบบนี้ได้อย่างไร ลงถามเสียงเบาพลางคลานเข้าไปนั่งข้างๆแม่ของเขา เป็นได้อย่างไรลูกไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่าในตอนนี้แม่ต้องการสืบทอดทายาท แม่เหนื่อยและเจ็บปวดทรมาน ร่างกายของแม่มันแก่เกินไปแล้ว เมื่อลงได้ยินแม่พูดแบบนั้น ก็เริ่มเข้าใจทุกอย่างที่ผ่านมา ที่แตนเมียของเขาพยายามบ่ายเบี่ยง หลีกเลี่ยงแม่ของเขามาโดยตลอด แม่พูดแบบนี้หมายความว่า ลงพูดยังไม่จบ แม่ของเขาก็ตอบว่าใช่ ลงจึงหันไปมองดูบนห้องของลูกชาย เห็นแตนกับเมฆหลบเข้าไปในห้องพอดี ลงนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นแล้วเดินออกจากห้องแม่ของเขาไป แม่ของลงยิ้มแป้นออกมา คิดว่าลงน่าจะไปตามตัวของแตนให้มารับสืบทอดทายาทเพื่อช่วยแม่ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ลงที่เดินมาจนถึงหน้าห้องนอนของลูกชาย ก็เปิดประตูเข้ามา แตนกับเมฆตกใจมากๆ เมฆรีบเข้าไปขวางหน้าพ่อเอาไว้ ไม่ให้เข้าใกล้แม่ของเขา พ่อ อย่านะพ่อ เป็นกระสือมันทรมานมากเลยนะ ผมไม่อยากให้แม่ต้องทุกข์ทรมานเหมือนคุณย่า เมฆดวงตาแดงก่ำน้ำตาคลอเบ้า แตนรีบดึงลูกชายเข้ามากอดเอาไว้ในอ้อมแขนแล้วหันไปมองดูท่าทีของลงว่ากำลังจะทำอะไรต่อ แต่ในใจก็หวั่นกลัวว่าลงจะจับตัวเองให้ไปรับสืบทอดทายาทกระสือของแม่ย่า แตน ผมขอโทษ ที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าแม่เป็นกระสือจึงได้ต่อว่าคุณเพราะผมไม่เข้าใจ ลงนั่งคุกเข่ากับพื้นก้มหน้าน้ำตาไหลออกมาอาบทั้งสองแก้มหยาบๆของเขา ไม่เป็นไรค่ะ แล้วในเมื่อคุณรู้และเข้าใจทุกอย่างดีแล้ว ในวันนี้คุณจะทำยังไงต่อไป แตนถามด้วยหัวใจที่เต้นโครมครามกลัวคำตอบจากสามี ผมอยากให้คุณกับลูกช่วย ลงพูดยังไม่จบแตนก็น้ำตาร่วงกราวเพราะคิดว่าลุงต้องการให้เธอไปรับสืบทอดทายาทกระสือแน่ๆแต่แตนคิดผิดเมื่อลุงบอกว่าอยากให้ช่วยผมอยากให้คุณช่วยและอยู่เคียงข้างผมอย่าทอดทิ้งผมไปไหนเพราะผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณกับลูก เมื่อแตนกับเมฆได้ยินอย่างนั้นก็รีบเดินเข้าไปกอดลงเพื่อปลอบใจ ได้เราจะผ่านมันไปด้วยกันแตนตอบพลางยิ้มกว้างอย่างอบอุ่น เมฆก็กอดแม่กับพ่อเอาไว้แน่น ตลอดทั้งคืนสามพ่อแม่ลูกก็ได้นอนหลับอยู่ในห้องนั้นตลอดทั้งคืนจนเช้าของวันใหม่หลงจึงได้ไปปรึกษาพระที่มีวิชาอาคมที่วัดแห่งหนึ่ง เรื่องก็เป็นอย่างที่เล่าละครับพระอาจารย์ เอาแบบนี้แล้วกัน ให้โยมไปพาตัวของแม่มาที่วัด แล้วให้ห่มขาวนุ่งขาวเพื่อรักษาศีลเป็นเวลา3 ปีกับอีก3 เดือนและ3 วันเพื่อจะได้หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมในครั้งนี้ แต่ คุณแม่ท่านจะยอมมาหรือครับพระอาจารย์ โยมก็ต้องหาวิธีสิ ไม่อย่างนั้นคนที่จะลำบากก็คือโยมแตนกับลูกชายและตัวของโยมเอง จงรีบตัดกรรมซะก่อนที่จะสายเกินไป พอพระอาจารย์พูดจบหลงก็หันมาปรึกษากับแตนวางแผนหลอกล่อแม่มาที่วัดแห่งนี้ ได้แตนกับลูกจะรออยู่ที่นี่หลงรีบไปเถอะ หลังจากนั้นผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงหลงก็กลับมาถึงบ้าน แม่ แม่ ไปกันเถอะผมหลอกแตนให้ไปรอสืบทายาทให้แม่แล้วนะ พอได้ยินดังนั้นแม่ของลุงก็ยิ้มแป้นออกมา พอมาถึงวัดลุงก็พาแม่เข้าไปหาพระอาจารย์ทันที ลุง นี่ลูกหลอกแม่หรือ กระสือในร่างของแม่รู้ตัวในทันทีเมื่อเห็นพระอาจารย์ แม่ลงขอโทษ แต่แม่ต้องรักษาตัวนะ จะได้หายจากการเป็นกระสือ ลงพูดจบ แม่ก็ฟาดสายตาใส่ทันที สายตาแห่งความอาฆาตร้าย แต่ยังไม่ทันที่กระสือในร่างของแม่จะได้ทำร้ายใคร พระอาจารย์ก็ใช้คาถาสะกดกระสือเอาไว้ก่อนแล้ว ไป พวกเองรีบกลับไป อย่าได้คิดกังวลอะไรไปเลย อีก3 ปีค่อยมารับแม่ของโยม ไม่ต้องห่วง พระอาจารย์ไล่ลงกับครอบครัวให้รีบออกจากวัดในทันที พร้อมกับมอบด้ายสายสิญจน์ให้ไปจัดการล้อมรอบบริเวณตัวบ้านเอาไว้ เพราะหลังจากนี้ก่อนจะครบ3 ปี กระสือแม่ย่าคงจะหาทางกลับไปที่บ้าน และคงจะแค้นทั้ง3อย่างแน่นอน พอลงกับลูกเมียกลับมาถึง ก็รีบทำตามอย่างที่พระอาจารย์บอก หลังจากนั้นพอตกกลางคืน ครอบครัวของลงก็จะไม่ออกมาข้างนอกเลย บางคืนก็มีเสียงครางฮืออยู่รอบๆตัวบ้าน แต่ทุกคนก็เข้าใจดี รอแค่เวลาให้ผ่านพ้น3 ปีไปก่อน แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ และมีความสุขเช่นเดิม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ